ไปใส่
เออ ไปแล้วพอจ้าไปแล้ว
วันนี้ปีใหม่ เราไปบาย
เราไปบ้านเด้อ
จะว่าอย่างนั้น
เออเราให้เออหลายคนแหละเราเคิน กราบสวัสดีตอนบายบายแรงๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ ยังบ่ทันฮอดเพื่อนบ่าวน้ำอยู่พี่น้องโอ้ยโบดโพโอ้เด้อ
แซ่บผู้บ่าวกันจน
แซ่บผู้บ่าวจน
โอ้ยเขาลงก่อนบ่าวลงแล้วแล้วตื่นสิบเงานอนบ่บัดนี้เขาเลยเด้เขาไปแซ่บผู้บ่าวบ้านวุ่น
อืม เนาะ
ว่าบ้านเบิร์ดจะมาแถบลงบ้าน
เออ บรรยากาศครับพี่น้องจ้า
ลงบ้าน
ก็เริ่มเส้นทางสิกุลุกกุกกิกแล้วจ้า
เนี่ยเราลง
ทางออกไปบ้านจากป่าเนี่ยอัพไปดูไปไปไป
จะมาจอดยังเนาะปะไง
เฮ้ยบาวเวิร์นนะบาวบ้านเวิร์นนะซื้อได้ใดก็ บาเซอร์
ฮะ
เครื่อง
ผ่าเนี่ย
ไม่เสียก็
มันเป็นวันเละเอาจน
ไปไปไปนั่งข้างหน้าไป
เอาไปเฮ้ย
ไปที่พูดไป
เออเฮ้ยผู้บ่าวเซอร์เด้เนอะบาวบ้านเวิร์นนะนะเฮ้ยนะ
โอ้ยเสิร์ฟรับรอง
เออ
ตรงอย่าง
ไปนั่งข้างหน้าของเด้อน้องไป
ก็เล่าเครื่องลงพี่น้องเอ้ยน้องยังไม่ได้ฮอดสไลอยู่จ้า นั่งแต่ออกมาแต่สวรรค์สิบสองโมงเนาะตอนนี้เป็นเวลา
สองโมงสี่สิบ
ยังบ่ฮอดใจอยู่พี่น้องเออสองโมงสี่สิบจ้า
ผู้ห่อนถ้าบัด
เจ้า
ลงเลยไปยัง
เราไปทางไหนเรา
เนาะ
ขาลง
กะสิ
นั่นนี่น้ำหน่วยบางเม็ดแก้ว
กะสิเก็บภาพเป็นระยะระยะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ถนนหนทางเขาเจ้าว่าเป็นจังได้เนาะ
รู้อาหารแมวบ่
โอ้ยบัดถือมาทางพี่ผัดฮ้อน
ฮ้อนจ้าขึ้นมาทางพี่น้องฮ้อน เออ มีแต่เสื้อแค่ยาวอลีได
นุ่งเสื้อแขนยาวอันตูนนานาน่ะมาน่ะ
เนาะ
มาแฮ
อืม
เสื้อสามตัวมันอัดอัดอัดมาเลย
อืมอันนี้ก็
นี่บ่เป็นคน
เสื้อแค่ยาวคู่โต
ในการดู
เออฉันเตรียมว่าหาหกหมื่นนะคือเสื้อแขนยาวเบิร์ด
โอ้ย
ได้
ฮอตเตอร์เล่มามันก็เย็นด้วยกันแล้วเข้าแล้ว น่าจะเสีย
เสือนานา
อืมมีแต่ผู้นุ่งมีแต่ผู้เตรียมเสื้อแขนยาวมาพี่น้องบัดมาฮอดพี่ปะวะฮอน
แค่นี้ก่อนโคตรเอาเด้อขี้พุ่นกันดิวันนี้
ขี้พุ่นบ่
โอ้ยบ่เปิดกระยาให้มันไงง่องโลด
มันเลยต้องปิดปิดหน้าเลยเลย
จ้าปิดเลย
เขาจะเปิดประมาณกลาง
อืม
เจ็ดตุยแล้วสิลง
สภาพแต่ละคนพี่น้องจ้าเข้ามานี่ก็คือ
คิดแมทแล้วทุกคน
ใส่แมสแล้วจ้าเพราะว่าขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยทีมงาน จ้า
มานี่นั่นมันถูกเขาขายนั่น
สู่ชีวิตแห้งพี่น้องเอ้ยแต่จะได้จะยาเนาะ
เฮ้ยเงียบแล้วนะเฮ้ย
อะไร
นี่
เริ่มแล้วบอ
เงียบแล้วได้
เริ่มสิรับอีกแล้วพี่น้องเริ่มสิรับอีกแล้ว
กูบ้าลงแล้วก็เงียบ
กูบ้าล้มแล้วพาเงียบไปก็มาเดียวจ้า
คอยกระโดดปูบ้านที่บ้านก่อน สั่งแล้วสั่ง
เขาสิฮับอยู่บ่โทรอยู่บ้านอยู่บ่
จะนอนกับเก็บซุกอีกแล้วนะ
เริ่มแล้วจ้า
จะนอนกับเก็บซุกอีกแล้ว
เนาะ
กระโดดหาปูบ้านที่บ้าน อันนี้อันนี้มันบอก การมัน
เป็นแอดโลด มึงตกรถฉันเลย
สองเดือนแล้วอยู่ในนี่นะ นี่คือหนทางไปบ้านบ่าวน้ำพี่น้องโอ้ยเอาสันมาทำอะไรทีนี่เนาะ
มึงจับดีๆเด้อ
ไงกุ้มกอกพี่น้องจ๋าแต่ก็สู้จ้าเพราะว่าอยากไปบ้านเพิ่นเมืองโตนะอืมเป็นไรสนะ โอ้ยสู้ชีวิตจ้า
อาเจ้าเฮ็ดอะไร
จำเป็นต้องเนาะ
ถ้ากินทั้งที่รับเลย
ง่ายเลยนะเฮ้ย
ไงคนไทยโพสต์โอ้ยยังบอกฮอดบาทดีจ้า
อันนี้เด้อจ้ะ บอ
อยากรับแล้วเบาๆลงเลยอยากรับแล้วโอ้ยอยากได้อยู่
ง่ายอยู่บ่เฮ้ย พอจะปิด ปิดผ้าม่านก่อนพี่น้องมัน มันอู้มันโอ้ย ขี้ฝุ่นมันหลาย จังน้อยจังเบิ่งบรรยากาศทางเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันฮอดบ้านเวิร์นซะก่อน
พูดกระตึก พูดแถวนี้นะบอกยังมากตีกัน ลัดตีกันลัดรถกัน รถไทยรถกลางมาก
ครับ
เหลือหกตาเปียกพี่น้องเอ้ย
ใช่บ้านไกล
อืม
สู่ชีวิตแอง
แม่มันเปิดอีกแล้ว
เจ้าน่ะมีฮ้อนมีหนาวเนาะเจออีก
กลับมา
ว่าคุณรอดคอยลงแล้วคอยที่รับแล้ว
อืม ให้กูกุ้มพี่น้องสังเกตเบิ่งข้างทางเด้อ
แดกจึงครึ่งประตูกินพี่น้องจ้าเพราะว่าขี้ปุ่นจ้า ปุ่นโหดโห
เอาเฮ้ยจังน้อยโตจังจังเบิ่งบ้านเวิร์นเด้อ
เนาะ
อือ
บ้าน
โตบ่ทันได้เคยเห็น
ไข่แล้ว
ยัง
ฮอดบ้านสี่ไข่แล้ว
เอาบ้านสีไข่เลย โอ้ย
บ้านเกิด
จ้าพี่น้อง
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ว่าพี่น้องเคลียร์แล้วจ้าเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เออนี่ให้หน้าตากล้าพี่น้องจ้าบรรยากาศแคมทางเนาะ
เลี้ยวแล้วแม่นบอก
เออเคลียร์แล้ว
ฟังนี่ก็แหง
บัดนี้คือแห้งบ่ บ่ได้เฮ็ดนาทำกันบ่รู้อะไรนะได้
บ่เฮ้ยมันเพิ่นนหอดหมอกมาหอดท้องเฮ้ยมันก็เลยบ่เกี่ยว
บ่ทันฮอดของบ่
ยืดออกไปนอกแล้วเลยเหี้ยเลยเด้อเว้ย
เออ
โอ้ยเฮ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วพี่น้องจ้า
สมบุกสมบัติในจังน้อย
สมบุกสมบัติในการถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ ให้หน้าตากล้าเนาะทางไปบ้านบ่าวนำเนาะ
เอาเฮ้ยนกนั่นละเกิดตัว นกยืนตัวโปจนนะ
อุ้ยสอนดิ สอนพี่น้อง เอาทำตัวนี้ก็บอกคือบ่เฮ็ดนะบ่
ตัวใหญ่แต่เฮ็ดตัวโป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งจาก ต้นไม้ก็คือสีโหนะพี่น้องจ้าเบิ่งสีแดงๆเนาะ กี่ฝุ่นง่ายง่องบันเทิงศิลป์แห้งพี่น้องเอ้ย โพดโพถ้าเบิ่ง ซุมบีบีกันแล้วกันว่าซิมอนออกลอกซ้ำใดเนาะ ทีมงาน โอ้พี่น้อง โอ
อันนั้นแม่เป็นสาวสวนยางนะ
้ยกี่ฝุ่นเออ
เฮ้ย สาวสวนยาง
ส่วนอย่างเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย กล้องสั้นกับขอโทษขออภัยได้เด้อพี่น้องเอ้ยสมบูรณ์สมบัติในการถ่ายคลิปแห้ง แดงจื้อครึ่งอยู่พี่น้อง โพดโพ
ลาบ
จะขึ้นลาบนี่ไง จ้า เต็มปอดพี่น้องเอ้ย
กับบ่ได้ตั้งกับบ้านเฮาปานใดดอก
แกอยากเติบอยู่ไหนเอ้ย
กระซ้ำกระกระซ้ำ
แกอยากเติบอยู่ไหนจากบ้านเฮานั่น
กระซ้ำข้างเขา
เออ
ข้างแต่นั้นแต่ปากโตเขามาบ้าน
เฮ้ย ทางบ้านเขา ทางบ้านเขาพอดีกับบ้านเฮาได้อีก
เออดีเฮ้ยกี่พุ่นนะเนาะ
เออ
ปะโถ
นิดนึง
อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ แดงจึงครึ่ง แดงจึงครึ่งจ้า เนี่ยพี่น้องอุ้ย
อ่านกเจ้านกเจ้า
เขียวอุ้มทุ่มบันเทิงศิลป์พี่น้อง โอ้ยเอาปากกระทุนมายิงในหน้านกน่ะเนาะ
นกเจ้าเนาะ
ไปซื้อขึ้นไม่ไป
ผู้เบิ่งเนี่ยก็นะ
นกกระสาบปากห้าฮะ
นั่น
นั่นเอ้ยนกกระห่าน
นกปากห่านพี่น้องจังนกยังดอก
เรือทุนไม่ได้จะลงไปเก็บรถนกนะ
ผู้พี่น้องโอ้ยสะอ่อนดี
เห็ดบดเนาะ
เขียวอุลุยอยู่พี่น้องเขียวอุ้มทุ่มอยู่อื้อเบิ่งแน่นกนั้น
หน้าปีเขาเจดีย์
นางเฮกูสู้อยู่ โอ้
เอาสิพาไปทางลาดไปได้
ทุลักทุเลในการถ่ายคลิปพี่น้องจ๊ะ
เอาสิพาไปทางลาดเฮ้ย
โอ้ยนกนะจิตุยบริถือมากระทุนมาเนาะ
อ้าวโบเว
พาไปทางนั้น
โอ้ ปี๊บ ให้หน้าตากะพี่น้องจ๊ะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ผู้ อืม
งามบริมีได้พี่น้อง
อันนี้ฟังไม่ได้
โห หญ้าก็บ่ได้มีนะเฮ้ย มีแต่ข่าวล้วนๆพี่น้อง เบิ่งแน่นกนะโพดว่าหลายโอ้ เต็มอยู่ให้นะผู้นกนะพี่น้อง โตซ้ำห้านนี่ นกนั้น เออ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 
โอ้ยเต็มก้อนอยู่เลย
อุ้ยนกพี่น้องใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแน่กว่านั้น อุ้ย
หมอ
เออนกนั่นเฮ้ยปลา ปี๊บ
นกพี่น้อง
ป๊า
ป๊าบคือหลายเถย
บทีโต ลายลีลอพี่น้องเบิ่งแน่กว่า
นกนั่นน่ะ หลายอีหลีหรอ
เออ
บ้านเฮานี่เขากินนะเขาไล่ยิงกิน
นี่นี่พี่น้องนี่เบิ่งใกล้ๆนี่เบิ่งใกล้ๆนี่จ้า
มันยืนเขาหลบ
เอ้ย
ได้ฮะดียิ่งอ่ะโลกคะแนนนี่เขา
ยิงเอาแล้วนะนี่นั่น เบิ่งแน่กว่าพี่น้อง
แต่มันมันคุ้นเนาะ
เออ ให้หน้าตากาพี่น้องจ้า เขียวอุ้มทุ่มอยู่ บ่งัวคือกันอยู่เฮ้ยอุ้ยงัวกับบ่มีเออมีคือกัน นกกระยางขาวพี่น้องจ้า โอ้ยทุลักทุเลในการถ่ายคลิปแห้งพี่น้อง เขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องจ้า
โอ้ย
อืม ลายตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สะอ่อนนกสะอ่อนนาข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ โคตรโพพี่น้อง
บ้าน
เนี่ย
บ้านเบิดได้เลย
โอ้ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ทุกคน บรรยากาศดีดีเป็นแต่เนาะ ปิกนงปิกนิกอะไรยังไงกลางทุ่งนาพี่น้องเบิ่งนะกว่า
เรียนเบิดนั่นน่ะ
เขียวงาม อืม บรรยากาศ ริมทางไปบ้านบ่าวน้ำเหรอ
อยากไปนั่งโง่ๆอยู่เตียงหน้า
อยากจะไปนั่งโง่ๆอยู่เถียงนาแต่ก็เนาะ ยืนอยู่ก็โง่เหมือนเดิมจ้า พี่น้องมันจะอ่อนโอ้ยบรรยากาศได้ บรรยากาศได้แห้งพี่น้อง ลมพัดบอยบอยเนาะ กินข้าวจ้ำปลาแดกปิ้งปลาโอ้ยเข้ากันพระเจ้ากำลังแซมพี่น้องแซมเข่า บรรยากาศโอ้ยนกนะอุ้ยนกนะเบิ่งได้กว่านี้
บินแล้วอ่ะบินแล้ว
โอ้ยนกขยางพี่น้องนกขยางขาวจ้า เบิ่งได้กว่า ปูปูโกนโคนอยู่พี่น้อง คุณ อันขาวๆเดี๋ยวบริแมนอย่างเดียวพี่น้องนกจ้านกจ้า แล้วเบิ่งทางพี่น้อง แล้วเบิ่งทางจ้าขี้ฝุ่น ฝุ่นจ้า โอ้ โหดโห โหดบางขี้ฝุ่น โอ้ บรรยากาศริมทางเนาะ สั้นกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่ารถเนาะ รถสั้น สิพาส้มให้มันคุ้มเลยพี่น้องจ๋า พาส้มทุ่งนาให้มันคุ้มค่ากับการมาของพวกเราเนาะลายตากับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มึงได้นกนะปูดไม่ไง ปอดที่ตัว
แย่งกันจะแป๊บไปนะ
เนาะเฮ้ยสภาพเพิ่งได้ก็พี่น้อง อีบนติดจ้าเหลืองแห่อยู่เลยจ้า เนาะทีมงานของเราสู้ชีวิตแหงพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งเอาพี่น้องขี้ฝุ่นนะจ้า
ใช่เนาะ
อืม ฝุ่นพี่น้องเออแย่เออแย่
ก้าวเข้าสู่บ้านโพนทัน
บ้านโพนทัน
อ๋อ พี่น้องขอโทษละลายเด้อกล้องสั้นกระลดเนาะ
ไปเฮ้ยลงลงจ้า
ลงโลกาเด้อพี่น้องมาเด้อมาโลกาซอยกันจ้า
ไปขี่รถมาเนี่ยนะแถวนี้
โอ้ พี่น้องเออเถียงไร่เถียงนาเนาะเฝ้า กงเฝ้ากล้าข้าเจ้ากระดำแซมอยู่เด้อพี่น้องเด้อบอลบ่ออกเขาก็เจ้ากระแซมคือกันจ้า เนาะบรรยากาศ ได้แฮงพี่น้องเอ้ยสำหรับคนที่มักปิกนิกมัก
ที่ดื้อหมูในดินน้ำ
ธรรมชาติเนาะแนะนำเด้อพี่น้อง
ไม่ได้ดูหามือเนาะที่ บ่มีมือเอาน้ำขึ้นบ่
อืมโห บรรยากาศได้แฮงพี่น้องเอ้ย
เป็นนาทีนะอีกอยู่ว่าอีน้อย
เป็นแต่สิมาอยู่ได้นกลาย นกลายมากตัวนี้เขามักยิงนก
ไม่เซียวไปในโต๊ะ
โอ้
อยู่บ้านลงแล้ว
เฮ้ยตะกี้น่ะนั่งรถเลยโอ้ยไก่ในน่าจะว่าไปเที่ยวนี้เทื่อเดียวมาจับกับมาฮอดแล้วอือโลกละ
อืม นกลาย
โลกละลายก็นั่นนี่ของบ่ค่อยได้กิน
แล้วโอกาส
โอ้ยอยากอยากอยาก
โอ้ขอโทษ
นั่งสะออนโลก
เนี่ย
เออย่างเมื่อเช้า
บรรยากาศได้แฮงพี่น้องเอ้ย สมธรรมชาติงามแรงๆนะพี่น้องเด้อ ข้าวเคี่ยวสะอุ่มเนาะ ปิ้งป่าตำมักทั่วพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะโอ้ยได้สิคักเนาะ โอ้
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกนะจ๊ะ เป็นยังไม่ไง แล้วเป็นอย่าง
ไม่ให้
เห็นเห็นนกในนี่คือฮอดเด็กน้อยเนาะ
เออ
เขามักไปยิงนก
รับสิ่ง
แต่ลบบัดนี้มันสินอนรับอยู่บ่
เจ้านะ ถ้าทูดยิ้มก็ได้อ่ะเลย
หรอ
มันมันหูในการนกกันนี่นะ
อยากยิงนกบ่เฮ้ย
อืม
นกบ่เคยกวดมัน ก็บ่มีไง
บรรยากาศเนาะแคมทางพี่น้องจ๊ะ กสิพาเบิ่งให้นะอยู่นี่จนมันฮอดบ้านบ่าวน้ำแหละพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรเนาะโอ้ยลมเย็นสบายดี
เริ่มหนาวเลยเด้อมัน
เอา น้ำละเบ้อ ระวังไม้แทงตาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าป้อนหัวออกเด้อ
อย่าป้อนหัวออกเด้อไม้แคมทางแทงตาเด้อพี่น้อง เขียวสะอุ่มเนาะ
มันพัดมันตั้ง มันตั้งรถกันกันเขาเรากัน